Elle casse pas là.
ไม่อยู่ก็จิ้มขึ้นไปพี่ฟอร์ดกับพมัดเริ่มกวนแล้วนะเริ่มกวนนกคู่ตัวไม่เอาลูกเดี๋ยวเขาจะตายเดี๋ยวเราจะไปปล่อยเขานะคะ
ก็หินอ่ะน้องแอร์
เหรอคะ
ใช่มันก็เลยเป็นต้นแกนๆอย่างนี้ไง
อ๋ออัญญาดาลงมาค่ะไม่ปีนตรงนั้นค่ะตัวลงมาค่ะเดี๋ยวขามัน มะม่วงหาวมะนาวโหดกมาก
แค่ลูกมันสุกแล้วเนี่ยแล้วน่ะ มันดำก็คือมันสุก
อร่อยมากป้าไอตัวที่ป้าทำให้อ่ะที่เอาป้าทำไงป้าดองหรือป้าแช่อิ่ม
นี่หวานได้ ต้องดองก่อนดองไว้คืนแล้วก็ค่อยมาทำแช่อิ่ม
หนูว่าจะกินหนูรอพี่เพื่อนมาไงพอพี่ปุกกี้มาปุ๊บเอามากินกันโห อร่อยมาก
ใช่ก็แช่ไว้นะเป็นเดือนได้เป็นเดือนถ้าเพิ่งจะแช่มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยถ้าแช่นานมันก็จะไม่เปรี้ยวมันจะเออนะมันแช่น้ำตาลอ่ะ
ขอบคุณป้านีค่ะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเอาแช่ตู้เย็นแบบเย็นๆแล้วก็มากินนี่คือแบบโอ้โห
ใช่ถ้าอากาศยิ่งร้อนๆอยู่ในร้อนๆจะชื่นใจ
อร่อยมาก ใช่ค่ะ
นี่มันเริ่มแก่แล้วเนี่ยจะได้เนี่ย มันก็คงไม่สุกก่อนหรอกมั้งกว่าจะถึงจะกลับเดือนนึงก็เนี่ยเลี้ยง
มันจะสุกก่อนไหมอะคะป้า
มันคงจะยังหรอกมั้ง
แต่หนูว่าพวกนี้น่าจะต้องเก็บแล้วเพราะมันแก่มาก
ใช่อันนั้นน่ะสุกน่ะแก่อย่างนั้นน่ะ
สวัสดีครับผม
อันนั้นแก่
สวัสดีครับหนูตัวใหญ่มากเลยลูก
อันนี้อย่างเงี้ยน่าจะถึงวันนี้พาไปหาหมอไง
เป็นยังไงคะ
ไปฉีดยา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อหนูเป็นอะไรอะเป็นอะไรอะ
ประจำปีเขาฉีดวัคซีนประจำปี
อ๋อฉีดวัคซีน
อะไรนะ
หนูว่าจะไปเก็บเลยเมื่อกี้
นี่
อ๋อแล้วป้าแพงแกจะมาไหมคะ
ไม่รู้เขาไปฉีดวัคซีนมาปวดแขน
ปวดแขนเก้าอี้อยู่ตรงไหนไปเอาเก้าอี้บ้านป้ากบมาเก็บลูก
นี่เก็บไปทำเลยจะดองจะได้ทำคอนเทนต์อะไรหนูทำเลยเพราะว่า
หนูหาเวลา
ป้าไม่เอาแล้ว
ป้าไม่เอาแล้วป้าบอกป้าไม่เอาแล้ว
ป้าหลายรอบแล้ว
ไม่เอาแล้วป้าบอกเยอะมาก
พาลูกทำถ่ายรูปถ่ายอะไรเก็บ
ฮะ
เมื่อคืนนอนนิ่งเลยตัวหอมหอมเราแอบดมแล้วเขา
<laughs> ไอ้เจ้าแสบ
พอนอนเกรงกลัวจะไปแบบว่ากลนให้หลานเขาไม่นอนหลับ
ไอ้เจ้าแสบนอนกับพี่กบค่ะเมื่อคืน
ไปนอนด้วยเหรอ
แม่กับป๊าป๊าแอบหนีเที่ยว
เลยตอนหนูตื่นตี 5:30ไปอาบน้ำสุนทรอาบน้ำตื่นไม่เห็นใครร้อง
ร้อง
ร้องเลยทีนี้
ร้องเลย
<laughs>
นอนนิ่งเลยอ่ะ
ถ้ากลับมากันกี่ทุ่มหรอเมื่อคืนน่ะ
ตีสองตีสามตีสาม
ตี 3 สุนทรบอกว่าประมาณตี
อุ้ยแสดง
ตี
3
ว่า
สามพี่ดอนยังไม่นอนเหรอคะ
เขาได้ยินเสียงรถ
หลับไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อตีสามค่ะ
แสดงว่าเราก็หลับไม่รู้เรื่องจริงๆนะ
หนูรับไม่รู้เลย
ไม่ หนูอยากไปดู walk ไปดูพัทยาว่านักท่องเที่ยวอะเยอะ
เป็นไงไม่รู้
หุยปิดครึ่งนึงอะพี่
ใช่ไม่มีคนเลย
ปิดแบบ ตกใจอะตกใจเลยค่ะ
เอ๊ะ
นี่เซเว่นปิดหมด
เข้า walking เมื่อวานค่ะทุกคนเซเว่นยังปิดนะ
กระทบไปหมดแหละเซเว่นแฟมิลี่หน้าโรงแรม
มันแบบว่า เข้าไปแล้วรู้สึกหดหู่ไม่เคยเห็น walking สภาพเนี้ย
ใช่
ความจริงมาก็จะแบบว่าโห
ปิดไปหมด
คนเยอะ แล้วเหมือนแบบร้านไหนได้มีลูกค้าเข้าอ่ะเขายิ้มเขาแบบว่าเหมือนดึงลูกค้ากันเลยอ่ะพี่พวกหนูก็จะไปเข้าเดินเข้าซอยเขาเรียกซอยอะไรซอยไปรษณีย์ไหมคะซอย
จะยิ้มได้ ดีใจ อ๋อซอยไปรษณีย์
ค่ะซอยที่แบบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินกันอ่ะพวกหนูก็จะไปเข้าซอยแถวนั้นกัน
ซอยไปรษณีย์ เมื่อก่อน ตรงนั้นมันคึกคักตลอดเลยทั้งกลางวันกลางคืนไปรษณีย์
ใช่ปะนี่
ดู
ดีมันเป็นยาใช่เก็บไปกินอ่ะมันสุกแล้วมันจะร่วงอย่างเดียวลูกดำ
ค่ะ ตัวขยับมานี่นี่มันมีหนามด้วยไงลูกนี่ ตัวจะเก็บไปทำไมเยอะแยะคะมันเยอะไงตัวเห็นผลไม้ไม่ได้เลยตัวก็จะเก็บเดี๋ยวมันจะเอาไปแกงก่อน
แต่ระวังน้ำอ่ะน้ำมันทิ่ม นะ
อัญญาดานอนกับประกบอีกไหมอะ วันนี้นอนกับประกบอีกไหม
ใช่
<laughs> ใช่ ใช่ แล้วยิ้มด้วยนะ
ยิ้มพอนอนนิ่งเลยเปิดแอร์เปิดพัดลม
ใช่
โป่งเลยจ้ะ
ใช่ ตัวไปเอาเก้าอี้ประกบมาสิเก้าอี้ประกบสูง
เก้าอี้สูงๆไอ้นี่มันเตี้ย
ไปเอาเก้าอี้ประกบมา
มาจะมา
เอาไปได้ไหมเอาไป กลัวยกไม่ได้ <laughs> หมดแน่ๆป้านีถ้าไออัญญาดาอยู่อะ
เก็บเลยนั่นแหละ
นั่ง
เดี๋ยวมันก็สูงก็ร่วงทิ้ง
แล้วมันเกิดปีละกี่ครั้งอะป้า
มันน่าจะเนี่ยช่วงเนี้ยปีละครั้ง
อ๋อ
ได้นะช่วงเนี้ยช่วงเดือน
จ้ะ
เมษาพฤษภาช่วงนั้น
จ้ะจ้ะ
ปีนี้มันเป็นช้านะปกติมันหมดไปแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ รอหนู มันรอหนูป้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เหมือนมันเป็นรอหนูมาปกติมันหมดแล้วนะมันหมดตั้งแต่นู่นน่ะแม่
ป้านีบอกว่า
ช่วงเมษา
เหรอคะ
จำได้ว่าปีที่แล้วไปทำงานอยู่ทำไปให้เด็กๆที่ทำงานเดือนเมษาไปทำงาน
ค่ะ ป้านีบอกว่าเนี่ย ปีนี้มันติดลูกช้ารอแม่แอร์ไงคะรอพวกเรามาก็ได้กินเลย ตัวระวังหนามนะคะ ดุกดิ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 ก
ขาให้สั่น
ตัวระวังหนามมันนะ
กิน กินเด็กหอมหอม
ได้เด็กน้อยอะไรมันหอม
<laughs>
หอม แล้วนอนหน้าสวยสุนทรถ่ายรูปบอกว่าจะเปิดแฟลชนะ
แล้วพี่ดอนนอนไหนอะคะ
ก็นอนด้วยกันแหละเตียงเดียวกันเลย
อ๋อโอเค คิดว่ากลัวจะแออัดหลานแล้วก็ไปนอนคนเดียว
เบียดกันไปเบียดกันมากันเลย
ก็แปลว่าเราเหมือนมีลูก
moment แบบ
ลูก
moment พ่อแม่ลูก
ไม่อยากได้ ไม่ไหว
เนี่ยช่วยเลี้ยงหลานก็พอพี่กบ
สมมุตินะสมมุ
ไม่เอาไม่สูมุติอะ
ติ
เออเนี่ยเท่านี้ก็ไอ้นี่แล้วแหละเท่านี้ก็ซนสุดๆจนแบบเลี้ยงไม่ไหวแล้วให้เปรี้ยว
หนูไม่เอา
ไม่นอน
มะม่วงหาวมะนาวโหตัวคิดว่าจะหวานเหรอคะ ถ้ามันหวานตัวรู้ไหมอะไรหวานมะละกอสุกประกบ
ว้า
ลูกนั้นน่ะ
ปีนเลย
หวาน
ไม่มีเม็ดด้วย
ไม่มีเม็ดตัวอยากชิมไหม
เออเอาไม้คุ้ง
<laughs> มันสูงเกินมันจะตก
เอาไม้คุ้ง ที่นี่มีไม้คุ้งมะละกอไหม
ไอ้นี่ยายพี่ไอ้นั่นยาย
ฮะ นี่
อันนั้นยายไอ้ที่ไข่แย่ไข่มดแดงยาย
จะ ทำอะไร
นี่แย่มะละกอสุก
มะละกอสุก
มันสุกเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาตะกร้อเอา
อันนี้
แต่ก็อยู่ที่ไหนอะคะ
ไอเนี่ยเกมไปเอาลูกแล้วกระลอกอ่ะ
แล้ว
จะมาหิ
แต่นี่ตะกร้อถ้าเอานี่ไม้ทุบมันลงมาก็แตก
ว จะไม่
ช้ำช้ำ
ครับ ถ้านี่ตะกร้อ
จะไม่กินอะไรของป้าค
เดี๋ยวจะลาก
ตัวอยากกินอะไรของประกบ
อะไร
กินมะละกอเหรอ
โอเค
น้ำต้นไม้
อยากกินมะละกอ อยากชิมมะละกอประกบ
อันนี้ ยาวเกิน
ฝรั่งตื่นเต้นมะละกอสุก
จะให้เขาทำเอง
ใช่ป้าหนูจะเก็บคลิปด้วย
On coupe là.
No no
Descends là, on va les ramasser comme ça.
<laughs> พี่กบ วิวพูดไทยกับพี่กบดิ
นะ
ตัดนี่ตัดนี่ <laughs> ถ้ายายเขาบอกกินชิบพงชิบหาย
Non, c'est de la vérité.
ยายบอกกินชิบพงชิบหายจะมาตัดได้ยังไง
เออ ป้า
Papa,
Voilà, voilà, il se facile là.
Oui.
on va faire comme des chiens.
Là, il n'y a qu'une plombe.
มัดมาเอาแล้ว มาคุณป้า <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเอามาคืนป้าระวังโดนต้นไม้ป้าอ่ะลากไป
ไหวไหมอ่ะ
ลากไปค่ะ
เอาไป
อ่ะไปเลยไปให้ป๊าป๊านะ ให้ป๊าป๊านะคะ โอ้โห เสียงดังฟังชัด ระวังโดนรถประกบค่ะ
Il faut que tu
Donne, donne, donne.
<laughs>
Mais ça casse comme ça, ces trucs.
Peut-être pas à bout de bras, c'est pas
Faut enlever quoi?
เกี่ยวมาเลย สองลูกอ่ะ
Celui-là, le jaune, tu en dessous là.
เลดู
เอาไปตำ สามลูกเอาไปตำด้วย
La jaune là?
เลยชนไงยังไม่อยากเลยพี่กบตำอ่ะเอาแต่ลูกสุกเอามาชิมก่อนนี่ไงฮะ เนี่ยให้เขาเอเซไงยูไม่ตกนะเดี๋ยว ยูไม่ laisse tomber นะ si laisse tomber c'est foutu อ่ะ
Ouais, elle doit pas tomber parce que ça éclate.
กระดอกกระลอกกินไป แล้วนิดนึง
Alors pousse, tu la pousses dans le panier.
ให้พี่ฟอสทำ laisse พี่ฟอส faire
Mais
Mais non, il sait très bien faire.
tu veux que je fasse quoi? Tu veux qu'il fasse quoi de mieux que moi? Elle casse pas là.
ไม่อยู่ก็จิ้มขึ้น
Tu devrais venir depuis ici, tu viens de là et tu la rentres dedans, ouais, comme ça.
ไป คอยดูนะคะทุกคนว่า ฝรั่งจะ สามารถเกาะ
Voilà, tu
มะละกอลูกนี้ได้หรือเปล่า
pousses vers le haut.
ปีนี้
โอ้ยเละหมดอ่ะ
Pousse vers le haut, puis il faut juste.
โอ
โอ้ยได้ได้
้ฝีมือ
Gang, oh,
โอ้โห
เอออัญญาดา
oh yeah.
กำลังกินเลยขอบคุณค่ะ
อื ม
Mais c'est pourri.
น่าจะงามมาก
กระลอกกินไปแล้ว
C'est tout.
กระลอกกินไปแล้ว
เรา เฮ้ยอันนั้นเลสก่อนอันนั้นปล่อยก่อนเดี๋ยวให้เขาสุกอีก
Il n'y en a pas une deuxième?
On en a une autre.
Ouais, elle est verte encore.
เนาะเลส
Celle-là, là.
C'est trop vert encore.
เลสละ
เอาเลยเอาเลย
Trop vert.
ไม่เอาเดี๋ยวเอาวันหลังให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเราไปปาดนี่ลูกนี้ก่อนลูก
Il n'y a pas un voisin qui a encore là?
C'est tout, là?
C'est tout on va goûter ça
Ça, c'est pas après, ça?
เออนั่น
เนาะมันยังไม่สุก
C'est gros, là, t'as vu?
ยังไม่ สุก
Ah, le gros, tu prends pas.
อยากเกาะไง อยากเกาะไปหาเกาะอะไร
L'autre, elle n'est pas mûre.
อะไรป้า ป้านีเรียกมาดูนกคูกนะคะ บ้านเขาเหรอคะป้า
ดูกันนั่นน่ารัก เห็นยัง เห็นยังอยู่ใบกล้วยเนี่ย
อยู่ไหน <laughs>
เนี่ย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อ้าวเพิ่งเห็นน่ะโอ้ยน่ารักจังเลย
<laughs> ทุกคนนกฮูก
อืม
ดับเบิลเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งไปนะอย่าตกใจ
Ah ouais. Il est petit, là.
อืม
Ouais, il est petit.
เอ้ยน่ารักจัง
Ouais, tu vois, le petit.
น่ารักจัง เลยอ่ะ
Regarde, c'est un endroit.
Tu vu là, ça, là?
อัญญาอัญญาเห็น ไหม
Tu le vois ou pas?
Tu le vois?
เดี๋ยวเสียงดังเหมือนตกใจ
Ouais, j'en ai vu des petits comme ça.
กุ๊กก
น่ารัก
C'est un bébé, ça.
ู กุ๊กกูอุ้ยเรียเบเบ้
นั่งอยู่ใบกล้วยกำลังจะฉีดน้ำไปมองไปเห็นอ่ะ
<laughs> วันนี้กำลังจะฉีดน้ำรดต้นไม้
ใช่ใช่อ่ะตัวอะไรนั่น น่ะ
Ça, il met dans le panier.
No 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 no
ดูตาเขาเนี่ยตาเขาเนี่ย
เนี่ย
Ça,
ดู
นกฮูกตาโตก็ว่านะ
อัญญาไปเรียกพี่เอมม่ามา ดูสิ
Ah ouais, il a des gros yeux, hein.
อัญญาไปเรียกพี่เอมม่ามาดูเร็วลูกเร็ว
ไม่
Quand tu
เร็ว
ธรรมชาติ จริงๆเลยนะบ้านเราเนี่ย
t'approches, tu vois les gros.
ใช่โชคดีเนาะเราโชคดีมากเลยค่ะป้า
โอ้ธรรมชาติ ใช่
<laughs>
Il doit bien avoir la mer dans les environs, mais s'ils se plantent là-dedans pour être le rêve de tout.
เย็นไหมลูก เออเย็นดี ไหม
En Suisse, il y a ça ou pas?
Oui, si, il y en a, mais en général, tu les vois pas voler parce que c'est des avions de nuit, des oiseaux de nuit.
เออน่ารักจัง เลย
อ่าฮะ
La journée, ils sont plantés dans les arbres, ils bougent pas.
แล้วก็ที่ป้าที่สวิตก็มี
Moi, je les vois, j'en ai vu un l'hiver passé.
นะคะ นกฮูกอะค่ะ
ค่ะ
Il était sur un.
แต่ว่ามันคนละพันธุ์
Je descendais le soir.
ป่า ไง
Il était sur un des poteaux de. C'est pour déblayer la route, là, un des poteaux.
อ่ะ ถือ
Ah, les poteaux, hein, ouais.
โอ้ยัง เขาหันคอ ได้รอบทิศเลย
J'ai dit, j'ai halluciné ou bien j'ai
ค่ะ
นั่ง ตา
dû reculer avec la voiture pour voir.
น่ารักจังเลย
นั่งนิ่งจ้ะ
Et puis il est parti quand tu t'es approché.
Ouais.
Mais les gros yeux qu'il a, hein.
C'est chou hein.
Et tu vois, il a encore des petites ailes, ça c'est vraiment un jeune, hein.
ว่าป้าลูกเขาหรือเปล่าคะหรือว่าตัวเขาเท่านี้
เขาหมุนคอได้รอบ
C'est fou, hein, comme il tourne la tête.
รอบ ทิศรอบทิศเลย
Elle l'a entendu.
อ๋อเขาหมุนคออย่างนี้เลย
Oh.
อ่ะ
C'est fou, hein.
อะไร
พี่ฟอร์ดกับพมัดเริ่มกวนแล้วนะคะเริ่มกวนนกคู่
สงสัย
อะไรเนี่ย
โอ้คนนิ่งมากเลยนะ
ดู
เสียงอะไรนะ
เขาคงจะเชื่อน่ะ
นิ่งมากเลย
แดมซิงสิกวสะ
Nan, nan.
อาบน้ำ
อาบ น้ำ
Ah, tu vois comment il tourne la tête?
อาบน้ำ
Ouh là là, énorme.
Elle vient pas, Emma?
เอ็มม่าเอ็มม่าดูโอ้ยเขาน่ารัก
Elle a déjà vu, c'est pas vrai.
มากเลยอ่ะเขาเชื่องอ่ะ น่ารักจัง
พี่ฟอร์ดจะมาเป่าแบบนี้ไม่ได้
สงสัย
เอาละเอาละเอาละฝรั่งผีบ้าแล้วนะคะทุกคน ฝรั่งเป็นบ้าแล้วนะตอนนี้
ตอนนี้มัน
เอา
แปลกๆเลย
เอาเอาเอา
เนี่ยชะอมมันจนยอดมันแก่แล้วอ่ะเพราะว่า
ต้องตัดอีกใช่ไหมคะป้า
ใช่ว่าตัดไว้ว่าแอร์มาจะได้กินวัน นี้ตัดอีกแล้วให้แตก
Il est en train de se dire qu'est-ce qu'ils sont cons.
เดี๋ยวถ้าหนูกินจริงๆหมดแป๊บเดียวป้า
D'un coup, il nous parle, tu vois, il a arrêté.
หนูจะเก็บไว้วันสำคัญสำคัญ
Mais c'est rare de les voir.
ป้าเก็บไว้ให้ทุกคนเก็บไว้ให้น่ารักมากเลยนะคะทุกคนชะอมเนี่ยก็ปลูกแบ่งกันกินนะแต่พอลูกหลาน จะมาเนี่ยก็
On a vu, à part dans les eaux.
ไม่เก็บกันแล้วก็เอาไว้เนี่ยค่ะไว้ให้ลูกให้หลานแม่ชอบกินชะอมมากไง
C'est vrai, c'est la tête.
คุณป้าก็ยายๆก็แบบว่าเอาไว้ให้หลานเอาไว้ให้ลูก
Quoi?
ยอดกำลังงามนะคะเดี๋ยวต้องมา ตัดละเนี่ย
Ils sont mignons, hein?
C'est très rare de les voir, hein.
Mhm.
งามมากชะอมนะคะ
Bien sûr.
ต้นกล้วยอย่างเงี้ย
C'est bien qu'on fait la photo.
Ah, mais là, il commence à avoir peur.
Et maintenant, il a mis le pied là.
เหรอ
นกคูกอ่ะ
เอานกเอาเหรอมันเข้ามาข้าง ในเหรอ
Tu mets le pied là.
จ้ะ
Mets le pied sur la bordure. Ça, tu peux monter.
โอ้ยกลัวหมาดิถ้าหมาเห็นหมาจะขย้
ป้านี่เขาอยู่ตรงนี้เองป้า
Ah oui, là,
ำกลัวมันตาย
t'as le chien qui arrive, il fait une bouchée là.
หมามัน ยังไม่เห็นนะถ้าหมาเห็นแล้วมัน
ป้าเข้ามานั่งอยู่ตรงเนี้ย
Ah, mais le chien, il va le bouffer.
โอ้ มันจะบินขึ้นมาเดี๋ยวกลัวหมาเห็นแล้วมัน จะตายแล้วสิ
Bah, tu.
อุ้ย elle parle le chien qui mord.
Ah, le chien, il fait une bouchée là.
Ah, le chien, il va le bouffer en 5-7.
อุ้ย après elle va prendre.
Le chien, il fait.
นกคูกเขาบินเข้าบ้านป้าค่ะ
Fini, non, fini, fini.
ป้าแกกลัวหมามาเจอแล้ วจะกัดอะค่ะ
Attention avec les chaussures, parce que ça salit la peinture.
วิสวยอ่ะ
Agnella, tu mets pas les chaussures.
วิ
Regarde là, t'as pied taché là.
ดูเขามอง
น่ารักอ่ะ
พี่กบลูกมัน ปะคะ
Un coup de jet.
ไม่รู้
ถ้าแม่เขาต้องโตกว่านี้ไหม
ใช่น่าจะลูกเอ้ยเมาหน้าด้วย
เฮ้ยป้ามาแล้วป้าป้าป้ามาแล้ว
ป้า
มันอยู่ข้างล่างบน
จากนี้อ่ะ
นี่อยู่ข้างล่างป้าป้าป้า ป้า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  ป้าอุ้ยอุ้ย
ขึ้นไปขึ้นไปหมามันไม่ยอม
ป้ามาฝั่งนี้ป้าพี่กบรับพี่กบรับ
ไหนย่ามมองไง
กลัวหมาจะกัด
Maman, c'était moi.
ตัวถือตัว
Ah non, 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 faut pas jouer avec.
ไม่เอาลูก เดี๋ยวเขาจะตายเดี๋ยวเราจะไปปล่อยเขานะ
Il va
คะ
pas aimer là.
ไปปล่อยไกลๆมัน มาใกล้หมาแล้วกลัวมันตาย
Voilà, tu le poses là-dessus.
บ้านป้ามีหมาก็เลยจะต้องปล่อยไกลๆค่ะ
Voilà, tu le poses sur l'arbre là.
Mais mets en bas sur le muret, pas qu'il tombe.
Ouais, tu le mets sur le mur. Pose sur le mur, puis lui il s'envolera, il ira se poser.
Il va
Mais c'est les mots, maman.
voilà.
Voilà.
อุ้ยไปอีกแล้วอ่ะ ไปแล้วค่ะ
Ouais, c'est bon, c'est parfait là.
สิบ
ไปทางอื่น แต่
เนี่ย
Faut arrêter, faut arrêter.
ไปแล้วค่ะ
Arrête.
มันต้องตาย
Il est pas.
ไปแล้วค่ะ
ถ้าหมามันไม่เห็นก่อน
Parce que là, il se